วันนี้จะมาทำตำต่อนกินค่ะ เดี๋ยวมาหาเก็บผักในสวนก่อน ได้ยอดกระถินได้แตงมา1ลูก และก็ได้มะเขือมา3 นี่ก็เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะนำฮอทดอกลูกชิ้นแล้วก็ปลาหมึกไปลวกก่อน ใส่เส้นด้วยนะคะ เป็นเส้นแก้ว ต้มให้สุกๆเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่กะหล่ำกับผักบุ้งลงไป ผักก็จะลวกแป๊บเดียวพอ แล้วก็ยกลงมาจากนั้นแว่นจะมาแช่น้ำเย็นไว้นะคะ จริงๆตำแบบนี้จะเรียกว่าตำมั้วก็ได้นะคะป้าเดี๋ยวเราไปเริ่มตำกันเลย ใส่พริกลงไป5ลูก ใส่กระเทียมลงไป2แล้วก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปตำพร้อมกันเลย แล้วแว่นก็ชอบตำใส่กะปิด้วยนะคะ ใส่ลงไปนิดนึงอ่ะตำให้มันละเอียดก่อน แว่นจะปรุงเครื่องใส่เลยนะคะ ก็ใส่ชูรสลงไปนิดนึง แล้วก็ขาดไม่ได้เลยจริงๆค่ะ ก็คือน้ำปลาร้าเงินล้านชอวันดี เรื่องตำนี่ขาดน้ำปลาร้าชอวันดีไม่ได้จริงๆค่ะ ใส่ลงไปแล้วแต่ชอบระวังเค็มด้วยจากนั้นก็จะมาใส่เครื่องที่เราแช่ไว้ในน้ำนี่ลงไปเลยนะคะ สะเด็ดเอาน้ำออกก่อน ใส่ถั่วฟักยาวลงไปด้วย เมื่อกี้ก็ลืมเอาลงไปตำก่อนอ่ะมีมะเขือใส่มะเขือลงไปด้วย มะเขือเทศจ้าใส่ไปประมาณ2ลูก บีบมะนาวลงไปเลยจ้า ใส่ไปทั้งเปลือกเลย เดี๋ยวตำดูก่อนนะคะ ถ้าไม่พออะไรแล้วค่อยมาเติมทีหลัง ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยตำออกมานี่คือเยอะมาก แล้วก็กินคนเดียวด้วยไม่รู้จะหมดหรือเปล่า ซิมดูก่อน รู้สึกขาดเค็มนะคะ ก็เลยจะเพิ่มน้ำปลาร้าชอวันดีลงไปอีกค่ะ ใส่หมดขวดเลยค่ะ เดี๋ยวสั่งมาใหม่อ่ะตำอีกรอบนึง ชิมดูค่ะ รู้สึกว่ามันยังไม่โอเค ก็เลยจะเพิ่มมะนาวลงไปอีก ตำต่อไปค่ะ ทีนี้ก็คิดว่าน่าจะได้แล้วแหละอ่ะดูซิทุกคนคือแบบเยอะมากจะเหลือไหมเนี่ย แล้วแว่นก็เอาถั่วลิสงแล้วก็หอมเจียวโรยหน้าด้วยนะคะ หรือจะเอากระเทียมเจียวก็ได้ค่ะ คนให้เข้ากันอีกทีนึงแล้วก็พร้อมกิน อร่อยมากค่ะ ผักกับก็จะเป็นผักกระถิน กินคนเดียวตลอดสามีไม่ยอมกินด้วย